นี่นะสวัสดีกันด้วยนะก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Blue Fire Gamer กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับเซิร์ฟเอ่อ เอ่อ เอ่อ Survival นะฮะเอาชีวิตรอดของผมนะ ยังไปไม่ถึงไหนเช่นเดิมนะฮะโอเค เออบอกตรงนะเมื่อวานนะมีคนมาสัมภาษณ์ผมนะฮะคำถามบอกตรงว่ากวนตีนเป็นที่สุดเลยฮะ ถ้าใครอยากจะดูนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะฮะ ถามกวนตีนมากเลยฮะ <laughs> ใครตั้งคำถามผมก็ไม่รู้ถ้าเกิดเป็นน้องๆขอโทษด้วยนะฮะ โอเคสำหรับ part นี้ผมก็จะมาสร้างบ้านต่อเติมให้มันเสร็จๆไปเลยนะฮะ ผมวันนี้ผมอาจจะอัพอัพคลิปลงช้าไปหน่อยนะฮะไม่หน่อยละมั้งจะสี่ทุ่มแล้วเนี่ยใช่ปะวะ มั้งนะฮะ เห็นบอกว่าตัวเกม Minecraft ภาค ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะจะออกตอนเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะฮะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด อยู่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะลองไปดูเดี๋ยวถึงเวลาเมื่อไหร่ผมจะดูนะฮะ โอเค ไปหนึ่งดูหน้าบ้านกันโอ้โห creeper โดดดองเลยฮะ ตรงนั้นนะก็ diamond นะผมก็เจอ diamond ตรงหาอะไรวะ ไปเจอไปขุดเจอตรง bedrock นะก็คราวนี้ผมก็เลยเคลียร์ bedrock เยอะเลยฮะ ก็คือไปขุดเป็นทางโล่งๆนะคราวนี้ เอ๊ะผมจะทำอะไรวะ อ๋ออ๋อใช่ใช่กระจก กระจกกระจกมีทรายเยอะพอดีเลย กระจกกระจกกระจกพรวบ รู้สึกเหมือนเตาเผาจะมีโอ้ coal block of coal โอเคนะเดี๋ยวปั๊ม coal ก่อนแล้วกันไม่ปั๊ม coal ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนจาก charcoal ให้เป็น coal นะฮะก่อนอื่นใส่ coal เข้าไปก่อนนะแล้วก็เอากด กดตรง charcoal ย้ำๆนะฮะมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็น coal นะ bug ภาคนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง นะก็ ยังไม่ได้แก้ bug เรื่องนี้นะเป็นถือว่าเป็น bug ดีพอสมควรนะ ไปเพิ่งนะเท่าไหร่วะ อันนี้เราทรายเรามีก้อนสี่สิบเก้านะแปดแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่ สามสิบสอง แปดห้าไอ้ช่างเถอะ <laughs> ลืมอะไรแปดแปดสองหก แปดหกสี่สิบแปด แปดหกสี่สิบแปดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาแค่นี้ก่อนกันนะฮะโอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้จำไม่ได้ฮะ ก็ใช่ไหมฮะถ้าเกิดคุณหยุดเรียนไปนะฮะหมายถึงแบบปิดเทอมมาแล้วนะแล้วคุณไม่ได้ทบทวนบทเรียนนะคุณจะลืมลืมเหมือนผมเลยฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะตัวเลขแทบเอ้ยอ๋อใช่ใช่สายยังเผาไม่เสร็จ โอเคตอนนี้เราก็แล้วเราจะมาต่อเติมหลังคามันเสร็จๆไปนะฮะ คงจะไม่มี creeper มาบึ้มแอกไม่ใช่ละ ผมยังไม่มี creeper มาบึ้มบนหลังคานะ สร้างทางดีๆไม่เป็นไงวะนี่ถุย โอเคมาตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยสร้างต่อนะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวบังทางขึ้นนะฮะ โอ้มี monster ที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยฮะเป็นเป็นสัตว์ประเภทไหนแล้วเนี่ย creeper นี่เอง โอ้โหโห กูดีดักร้องไห้เลย ไอ้ทำนองนี้เลยฮะเอ้ยผมสังเกตนะทำไมสัตว์สัตว์ในฟาร์มผมมันรู้สึกมันน้อยลงฮะ หรือว่ามันออกจากฟาร์มฮะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองกักฟาร์มนิดนึงนะรู้สึกเหมือน ผมผมจำได้ว่าผมแบบสัตว์ไปเยอะใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เหมือนสัตว์มันเหลือน้อยโคตรโคตรอ่ะโคตรโคตรของโคตรของโคตรเลยฮะ ไม่รู้นะไม่รู้ก็ไม่มีใครฆ่าเลยนะฮะอยู่ดีมันก็น้อยของมันเองนะฮะ ท่านผู้ชมถือว่างงไหมล่ะ มันคาบั๊กเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะฮะ โอเคนะผมก็คิดไว้แล้วนะว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรนะพรุ่งนี้ก็ จะมาสอนเรื่อง Texture Pack นะฮะว่า Texture Pack นี้ทำยังไงนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้นะก็รอดูได้เลยนะพรุ่งนี้ผมทำแน่นอนนะแป๊บนึงนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เล็งเล็งยังไงดีวะเนี่ยให้มันหายบล็อกหนึ่ง ช่างมัน ก็นะฮะพรุ่งนี้นะผมจะสอนเรื่องทำ texture pack ก็คือ texture pack ที่ผม ใช้อยู่ใน อาจจะตอนนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะ รู้วิธีการทำนะก็รอดูได้เลยฮะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะทำนะฮะ ทำแบบสอนเรื่องทำ texture pack แล้วก็ อาจจะไม่ใช่ แล้วก็ พอวันมะรืนนะผมก็จะสอน อะไรวะทำไอ้นี่ฮะทำภาพเร็วนะที่ มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ ก็พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างๆนะไม่ค่อยว่างก็คือผมทำตัวทำตัวไม่ว่างเองแหละก็คือไปหานั่งดูหนังนะฮะหนังอะไรไม่ต้องรู้ฮะ นะไปหานั่งดูอนิมงอนิเมะนะฮะก็เลยติดเลยนะก็เลย ค้างตรงหน้าจอประมาณตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงฮะก็เลยทำคลิปช้าด้วยแหละนะฮะก็เป็นปัญหานะยังแก้ไม่ได้เลย <laughs> ต้องดัดนิสัยเอาง่ายนะฮะแต่ดัดนิสัยตัวเองไม่ค่อยได้ด้วยฮะ ไอ้ดัดดัดนิสัยตัวเองได้คือคำหยาบไปแล้วแต่บางทีก็ดัดได้นิดนึงนะฮะเน้นเลยนะครับว่านิดนึงเนี่ย จะวางไปดี จะเอาโอ้ยพังเลยโอ้ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว นะ ชุบ รู้สึกเหมือนเอ่ม ทีมผมนะก็คือ ไอ้กลุ่ม Android and iOS ก็คือมีดากี้ อาร์ม บอสแล้วก็ผมใช่ไหมฮะรู้สึกจะเริ่มทำ ที่แบบผมเคยเอาคลิปไปลงอ่ะที่เล่นกับวานะฮะอันนั้นอ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฮะ ไอ้ท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงพูดเองเองไม่ใช่เหรออะไรทำนองนี้ไม่ใช่ ก็เป็นคลิปแบบ Survival พี วี พี นะอันนั้นที่ผมคิดนะอันนั้นแหละเห็นเขาทำกันแล้วนะแต่ว่าคลิปผมอะผมทำแล้วแต่ดันเฟลนะฮะก็คือ คลิปมันไอ้นี่มันแบบ มันมันพังนะฮะก็คือแบบสีมันลายๆอ่ะสีมันลายฮะ มันแบบอยู่ดีบางทีก็ไม่มีภาพนะฮะของผมอะแปลกเลยอะ สวยเย็ดเป็ดเลยทีเดียวนะกำลังสองเลย เนี่ย นะเดี๋ยวผมจะบอกข้อเสียมาเกิดผมแบบตัดต่อคลิปมาแล้วทำไมถึงภาพไม่ชัดนะฮะก็คือข้อที่หนึ่งก็คือใช้โปรแกรมตัดต่อที่มันทำความเร็วได้ใช่ไหม ก็คือมันจะลดความชัดของภาพของพวกเราเอ้ยของ ของเราไปด้วยนะความชัดนะก็คือ อย่างเช่น อึบอึบโอเค อย่างเช่นนะความเอิ่ม ปู ลงข้างล่างดีกว่าอย่างเช่น ภาพคุณ ถ่ายถ่ายประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหมฮะ พอคุณไปตัดต่อปุ๊บจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นแหละมันจะเหลือแค่ สามร้อยหกสิบ พี ฮะ เข้าใจไหมฮะไอคนไอคนที่ชอบไอคนอัดเกมกันก็น่าจะรู้นะฮะ มันจะลดภาพความชัดอาจจะลดความชัดเหลือสามเอ่อสามร้อยยี่สิบมั้งสามร้อยหกสิบนะฮะ พี นะฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับผมตอนนี้เลย แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเสียงกับภาพอาจจะไม่ตรงกันด้วยฮะ นี่คือข้อเสียยกกำลังสองที่ผมอยากจะแก้มากที่สุดเลยฮะ เฮ้ยภาพไม่ชัดแต่พอดูได้นี่ค่อยว่าไปหน่อยนะฮะแต่นี่มัน เอิมนี่มันแบบสุดสุดยอดเลยฮะก็คือแบบ ภาพไม่ชัดด้วยเสียงมันมาตรงกับภาพด้วยโอ้โหยัดเป็ด โอ้โหอย่างเช่นเสียงเสียงผมประมาณสิบนาทีและภาพก็ตามมาในทำนองเนี้ยเฮ้ยมันจะหนุกไหมนะ <laughs> อะไรทำนองนี้นะฮะ เออขึ้นไงดีวะ จุดปุ๊บปุ๊บปรับ อาจจะ อาจจะเอ้ยอะไรเนี่ย ทำไงดีวะ เฮ้ยจะอย่างงี้ดิโอ้กับตกว้าว มืดแล้วไอ้แกปับ ก็โอเค ก็ผมอาจจะไม่ตัดต่อนะฮะตัดต่อที่ผมเคยตัดต่อนะฮะเพราะว่า นานด้วยแหละนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลานี่แล้วนะฮะ ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ผมจะไปดูนะว่าภาคใหม่ออกมายังนะฮะ นอนได้เฉพาะตอนคืนนะรอแป๊บนึง จบโอเคนะ นี่ก็กี่นาทีแล้วเจ็ดนาทีนะฮะโอเค แล้วก็ตื่นนอนยามเช้าเอาหน้ากระจกก็เผาได้ไปเกือบครึ่งท่อนแล้วมั้งนะฮะถุยไม่ใช่ละ <laughs> ก็ถูกนะเกือบครึ่งท่อนมันเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ เราจะการปูหลังคาเสร็จๆดีกว่าจะได้ หาได้ทำสักทีนะฮะ อืมจิบ จิบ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 แล้วก็ จิบแล้วก็จิบโอเค ปับแล้วก็วางเลยฮะโปะ จะมีโอกาสที่เราจะตกไปข้างล่างประมาณห้าสิบห้าสิบฮะถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณไม่ยอมมองข้างหลังนะโอ้ยเฮ้ยยอเกือบแล้วฮ่าไม่ได้แอมตัวหรอก เกือบเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบจริงนะฮะไม่ได้เล่น อึบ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 อ่ะอึบดีให้เออเอออายาเลยเลยเลยไอ้เกินไม่เลยเลยดิ โอเคแล้วก็วิธีหาลงไม่ให้เลื่อนรถโอเค ทางนี้เราคงต้องปิดแล้วแหละ อืม ปิดแล้วปิดแล้วเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะฮะ ชุบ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  ทำไมผมต้องปิดใช่ไหมฮะ คำถามง่ายๆอือหือตอบตอบยากหรือเปล่าเนี่ยโคตรง่ายนะก็คือเดี๋ยวมันรั่วโอเคบอกแค่นี้ละ แล้วก็ทำทางขึ้นตรงนี้ดีกว่า ปุ๊บปุ๊บโอเคทำเป็นหลุมอย่างนี้จะได้รู้ว่าทางลงอยู่ไหนด้วยนะฮะ อืม ตรงนี้เราทำผิดนี่หว่า ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อืมปุ๊บ ใช่ไหมถูกยังถูกแล้วโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บป้าบ อ่ะจะอ่ะ เฮ้ยนี่มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ย นี่เราวางผิดกันเหรอ หรือไปไม่ได้ วางก่อน จะเอาเอาเหี้ยวางไม่ได้ <laughs> โทษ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 นะ อืม รู้สึกเหมือนตอนนี้จะเผาผ่านไม้ได้แบบ ซุปเปอร์มหาโคตรเลยนะฮะ เนื่องจากว่าไม้บ้านผมนี่แม่งจะหมดโลกแล้วด้วย โอ้โหจะหมดแล้วด้วย โอ้กี่ part นี้ก็จะสร้างหลังคาเสร็จนะฮะ อยากรู้ถ้าเกิด เราจะหมดแล้วเกินเกินอันนี้วางผิดวางผิด ปุ๊บ ไปอ่ะปุ๊บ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 อืม แล้วก็เอ้ยตรงนี้ผมก็ทำผิดอีกเหรอ เอ้ยอย่างนี้มีด้วยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยผมจะทำผิดอืมไม่ได้ นี่ครับเป็นไงฮะ เทพนะครับเทพเทพเทพ หนึ่งชึบปึ๊บปึ๊บปิ้งไม่ใช่แล้ว ไม่ค่อยมีมุกอะไรมาเล่นเลยเนาะ นะไอ้ตรงนั้นนะที่ผมนี่แล้วอยู่ดีสัตว์ก็เกิดนะก็งงเลยครับท่านผู้ชม ผมนี่ตะลึงเลยเกิดได้ยังไงสงสัยอยู่ห่างนะแล้วหญ้ามันขึ้นมาพอดีด้วยมันก็เลยเกิดแล้วมั้งวงเล็บมั้งนะแต่ทำนองนี้เลยฮะ โอ้โหคุณดูนั่นนะไอ้ฟาร์ม ไอ้อย่าบอกผิดไอ้ฟาร์มไอ้เนี่ยอะไรว่า ไอ้เนี่ยโกโก้นะของผมนะฮะมันไอ้นี่มันไม่ยอมโตสักทีผมก็งงนะฮะทำไมมันถึงไม่โตวะผมวางแล้วนะผมเอามาแล้ววางปุ๊บมันไม่โตเลยผมแปลกใจมากเลยในเรื่องเนี้ย เออทำไมมันไม่โตวะ เออทำไมมันไม่โตเออถามใครดีวะท่านผู้ชมพอรู้ไหมฮะ ทำไมมันไม่โตเลยงงเอาเฮ้ย เอาไม้เพิ่มก่อนนิดนึง เผาเสร็จแล้วนะฮะก็เอาไม้อันนี้เผาไปเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวไม้แปรรูปอ่ะนี่สี่สิบหกอันเลย เดี๋ยวผมต้องหาไม้เพิ่มแล้วเดี๋ยวไปหาตัดไม้แถวบ้านไอวาแล้วกันนะฮะแถวบ้านไอวาเลยนะฮะ เอ้ยโคเหรอหนึ่งอันเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เร็ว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 โอเคได้ละ เอาไม้หนึ่งเก็บไว้ก่อนนะเพื่อไม่เป็นการเพื่อไม่เป็นการสับสูญไม้ ครับ จะหมดแล้ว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 หมดแล้วหมดแล้วนะแล้วก็ craft slab อีกรอบหนึ่ง oak wooden slab นะฮะเอ้ยหมดแล้วเหรอ อุ้ยยังเหลือเยอะโอเคเก็บไว้นิดนึงแล้วกัน โอเคได้หลาย stack นะฮะ วันนี้พานี่ก็สร้างบ้านกันรัวเลยนะนี่ กระจกยังไม่วางเลยอ่ะชั้นสองอยู่ได้อ๋ออยู่ที่เองโอ้ยอยู่นี่เองนะถุย โอเค จุ๊บโอ้ยโอ้ยติดติดติดหัวโอ้ยจุ๊บอือหือปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เออจะอ่ะอ๋อถูกละ ไม้ตรงนี้มันหมด ตอนนี้เท่ากันแล้วใช่ไหม โอเคงั้นก็วางอย่างนี้เลยดีกว่า โอ้ what the fuck creeper man มึงอย่ามองเส มึงดักหน้าบ้านตูแล้วตูจะออกจากบ้านยังไง what the fuck อิดอิดเหี่ยม เหี่ยมเลยนะฮะนี่ อันนี้ไม่หยาบนะไม่หยาบอิดเหี่ยมเลยไม่หยาบนะ ถุย เห็นปะวะ เฮ้ยหนึ่งนะมันมันมันในนี่ปะวะ มันพอดีปะวะ เฮ้ยมันพอดีปะวะ ไอ้ตรงนี้ต้องสูงมาหนึ่งหนึ่งระดับ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องสูงแค่นี้พอแล้ว เช็ดโดแม่งไม่เท่ากันเว้ย นี่ต้องอย่างนี้นี่เออนี่ โดท่านผู้ชมไม่เชื่อผมโด ท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ยเกี่ยวเหรอเนี่ยมึงทำไม่ใช่เหรออะไรทำนองนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจาก subscribe เยอะๆเดี๋ยวจะกลายเป็นล่วงลงเลยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ จุบจุบเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่นแล้วนะเนื่องจากว่า <coughs> อะไรสเลดเป็นไข้อยู่นะตอนนี้เนื่องจากว่ารู้สึกมันหมู่นี้ผมไปเล่นเกมเกมหนึ่งนะไม่ได้เกมในคอมแล้วกันนะเป็นเกมของโทรศัพท์นี่แหละ จะว่าเป็นเกมโทรศัพท์ก็ว่าใช่จะว่าไม่ใช่ก็ไม่เชิงนะก็เป็นเกม พี เอส พี นะ เป็นเกม พี เอส พี นะที่แบบโหลดจากอ้าวโอ้โห โหลดจากโทรศัพท์โหลดเข้ามาในโทรศัพท์เอาอย่าไม้ไม้หมดตัวไหนวะเนี่ย โหลดโหลดเข้าในโทรศัพท์นะกินหน่วยความจำเยอะพอสมควรเลย เป็นเกมก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะแนวต่อสู้บูบูเบเบ้นะ เกมอะไรนะผมอาจจะ cast ลงอยู่นะบางวันไอ้บางทีนะถ้าผมถ้าผมมีอารมณ์นะ <laughs> เอาเออเออวางไม้นี้ได้อยู่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดผมอยากจะลงผมก็จะลงนะถ้าผมไม่อยากลงผมก็ไม่เอาลงนะนี่ครับ ตามใจสุดจุดเลยครับ จุบ จุบโอเค ปาบ ปาบปาบ แล้วก็ ครบแล้วก็ชั้นอันนี้ยังเรายังไม่วางใช่ไหม จุบจุบ เดี๋ยวชั้นนี้เดี๋ยวเราไปทำเป็นห้องเก็บของกันนะฮะชั้นบนตรงนี้เพราะมันโล่งผิดปกติแล้วมัน แปลกด้วย โอเคทางลงให้ตู้ลงก่อนแล้วกันนะลงก็เด้อเอ๊ะเองปิดปุ๊บเป็นไงฮะ สวยเซฟเลยฮะเดี๋ยวเอากระจกตรงนี้ดีกว่านะเอ๊ะ จะบอกว่า สี่ไปนึงนะเขาดูก่อนนะ อืม ไงดีวะ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวปักท้อยก่อน โอ้ยปรับผิด โอเค แล้วก็ไงต่อดีอ่ะ อืม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาคิดทีหลัง ขี้เกียจคิดนะฮะตอนนี้ แค่อยากให้ monster มันเกิดก็พอแล้วนะฮะ ที่เหลือเราก็จะทำบันไดต่อข้างบนจะทำได้หรือเปล่าว่า กระเจ้าเอ้ยไม่ใช่กระเจ้าไม่ใช่กระจกโอ้ยลิ้นพันแล้วอือหาสิพอดีโต๊ะครับอยู่ไหน โต๊ะครับโอเค ได้ประมาณสอง stack กับอีกเออสอง stack โอเคใช่ป่าวะ ว้าวพอดีเลยสอง stack เหลือเศษหนึ่งนะ พอดีตรงไหนวะเนี่ย ปอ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 ตกไหมไม่ตกนะอือหือ อาจจะ มาจากไหนเนี่ยแกลงมาซะเออ จุบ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 คันเทพอือทัดเซียนนะเซียนมากระจก อืมนี่เซียนมากระจกเซียนมากระจกนี่ครับหืวางเร็วมากหืเร็วมากอาจจะว่าแล้ว เสียกระจกไปบานหนึ่งนะหืเร็วมากเร็วมาก จุบจุบเราไม่เสียกระจกก็ทรายมันน้อยนะไม่ใช่ละ โอเคนะเรียบร้อยแล้วก็อีกอ่างหมดแล้วเหรอ อืมมันติดหัวนะมันก็ไม่ติดไม่ค่อยติดนะฮะ เดี๋ยวเราทำชั้นสองเพื่อไปห้องโกดังกันนะโกดังชั้นสองนะทำไงดีวะ ขุดตรงนี้ขุดตรงนี้ป้าบ มันขึ้นไม่ได้สิเออไม่นะอ้าวเหี้ยเผลอ อาจจะอ่ะไม่มีใครเห็นใช่ไหม อาจจะโอ้ไปขุดตรงนี้เลย อืมคงจะไม่เป็นไรละมั้งนั่งนะ เดี๋ยวไปคราฟบันไดก่อนนะฮะบันไดลิงเอ๊ะไม่ต้องคราฟก็ได้นี่หว่าเห็นมันอยู่ในกล่องอยู่ ชุบไหนว่า นี่สี่อันพอ ประหยัดประหยัด <laughs> ไม่ไม่ต้องประหยัดหรอกต้องมีตั้งเยอะนะอะไรทำนองนี้นะแม่ นี่ชั้นสองชั้นสองนี่ชั้นสองนี่ได้สี่อันนี้ นี่ห้องเก็บของโกดังนะฮะ ติดไฟแป๊บนึงฮะเดี๋ยว ม็อบเกิดเนี่ยบอกตรงว่าไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ ถ้าม็อบมันเกิดเมื่อไหร่นะฮะ คุณต้องยอมเสียสละ เสียสละของนะ ก็คือ ต้องยอมเสียเสียบ้านเลยนะฮะบ้านคุณนะบ้านทั้งหลังนะ ก็คือมีโอกาสที่ม็อบมันจะระเบิดบ้านคุณในสูง สูงจนแบบน่าเชื่อถือเลยได้ แอกไม่แอกฮะ เดี๋ยวครับกล่องดีกว่านะฮะ ซอมเบะเนาะโอ้โหซอมเบะอยู่เนาะเอาค้าหมดแล้วกัน ได้เจ็ดกล่องนะเจ็ดเลขคี่ซะด้วยสิ ไม่เลขคู่ ก็กะจะวางนะวางไว้ตรง ผมว่ากล่องลอยคุณเชื่อไหม อ่ะไอ้ลอยด้วย อ่า lucky two number เลยนะฮะ แต่เรื่องนะถ้าเกิดเราวางข้างในไปแล้วปะวะ ป้าบไอ้วางได้เว้ยแต่เปิดไม่ได้เว้ยเฮ้ยเอาไงอ่ะอือโอ้เก็บของไม่ได้ด้วยโอ้เยดโด ทำนองนี้เลยนะฮะไอ้เจ็บเยดโดมองบนหลังคาแป๊บนึงเยดเด้อือหือ แล้วก็ทางที่ดีวางตรงนี้ดีกว่านะฮะอาจจะ เอาวางผิดแล้วกูเฮ้ยโทษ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  เยดเด้วางผิดอีกแล้วเว้ย เมื่อกี้วางตรงนี้ใช่ไหมมันก็ วางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะแล้วก็ถัดถัดมาอีกบล็อกหนึ่งวางตรงนี้นะถัดอีกบล็อกหนึ่งนะวางตรงนี้นะแล้วที่เหลือก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะ นี่ตรงนี้ก็ปิดนิดนึงก่อนก็ได้อ้าวปิดไม่ได้ด้วยเยดโดอีกทีหนึ่งนะ เยดบัฟฟโลเลยไหมทำตรงนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย นี่ทำสวยๆทำสวยๆนี่เป็นไงฮะ เหมือนบ้านนี้แม่งดีโคตรนะฮะดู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 แบบ อ่าจะนี่เป็นไง สวยศาสตร์ทำนองนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคาบกล่องเพิ่มดีกว่า โอเคนึงนะเดี๋ยวขอนอนหลับเดี๋ยวจะเพิ่งนอนดีกว่านะขอวางตรงนี้เสร็จก่อน ผมบางทีผมชอบพูดแบบ พูดก่อนทำนะบางทีผมอะผมก็เลย เวลาดูว่าคลิปกับภาพตรงกันมันก็เลยยากเลยนะผมเป็นคนชอบ พูดก่อนแล้วค่อยทำมันคือแบบพอ creeper กำลังจะบึ้มผมดันไปพูดก่อนว่าเย็ดโดบึ้มแล้วทำนองนี้มันก็เลย ยากเลยนะคราวนี้มันก็สวยอีกแบบนะฮะคราวนี้ ปักทอได้ด้วยนี่แก้ปัญหาได้ด้วยคราวนี้กู โอเค โอเคถ้าเกิดชอบนะขอจบเลยก็กันนะเอ้ยอย่าเพิ่งจบดีกว่าเดี๋ยวไปดูภายนอกดีกว่า โอเคเดี๋ยวนอนให้เช้าเลยเดี๋ยวไปดูข้างนอก ผุบอยู่นา monster monster ตัวไหนมันเล็งวะ ขอโทษได้นะ อยากจบคลิปเร็วเพราะตอนนี้ไปกิ๊กแล้วด้วยเนี่ยไอ้มาฮะเมื่อกี้ผมยังไม่เปิดดูอ่ะไม่ยังพูดถูกอ่ะผมคิดดู โอ้โหสาดาวสุ่มนี้ได้อีกแล้ว ถึงได้บอกไงถึงไม่ได้บอกว่า creeper ไปปัวตรงนี้ เย็ดโด ควาร่ามาร์คสวยศาสตร์เลยนะฮะแต่ตรงนี้กูยังไม่ตัดแปลงออกมาให้นี่มาเลยดีกว่า อือหือสวยเรียบเลยฮะสวยเรียบ โอ้ยคนหล่อนี่ต้องเป็นคนหน้าตาดีเท่านั้นถึงจะทำบ้านหลังนี้ได้นะฮะ โอ้โหเทพสัตว์เลยทีเดียวโอ้โหยับหล่อโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือเราทำอะไรนะ อาจจะตัวอะไรมาเนี่ย ฟัดรดาอย่าบึ้มนะมึงฟัดรดาฟัดรดาอย่าบึ้มนะมึงอย่าบึ้มนะมึงอีกทีนึงตายโอเค โอเคถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้และกด sub ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะโอเคเดี๋ยวผมเอาไม้นี่อุด แล้วก็แล้วก็ไงต่อแล้วก็ลงมาแล้วก็แล้วก็ขึ้นไม่ได้โอเค อ้าวเย็ดเป็ดละ โอเคนะฮะบ๊ายบายกันด้วยนะฮะ